ครั้งแรกในวงการหมอลำไทย มหกรรมคอนเสิร์ตหมอลำเฟสติวัล มันลำคาญเลย สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ ณ บ้านแสนสำราญ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย พบกับมหกรรมคอนเสิร์ตหมอลำที่ใหญ่ที่สุด ระบบแสงสีเสียงพร้อมจอ แอล อี ดี อลังการใหญ่ที่สุด สิบเอ็ด ธันวาคมนี้พบระเบียบวาทศิลป์ หนูพานวิเศษศิลป์ สมจิตบ่อทอง เอมพัสรา สนุกสิงห์มาศ สิบสอง ธันวาคม พบกับประถมบันเทิงศิลป์ รัตนศิลป์อินตาไทยราช หนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงเต็มวงสอดแจ้ง ยิ่งไปกว่านั้นพบกับลำซิ่งคณะมนตรีเพชรพยืน แหลมนรงโปรโมชั่น ไพบูลย์เสียงทอง ประวิทย์เพชรลำชี และลำกลอน แม่ราตรีศรีวิไล แม่อุดมศิลป์ พบกันให้ได้ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ บ้านแสนสำราญ เชียงคาน จังหวัดเลย จุดจำหน่ายบัตร รีสอร์ทเวียงจันทร์ ถนนคนเดินเชียงคาน ดีโอเพลส ยองเส้นปากกอย และคณะหมอลำทุกคณะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ ศูนย์เก้าหก แปดหนึ่งสาม เก้าหกสี่หก พบกันให้ได้ มหกรรมคอนเสิร์ตหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หมอลำเฟสติวัล
หมอลำเฟสติวัล หมอลำเฟสติวัล